สวัสดีครับ พบกับผมปาร์คสอแสงทองการช่างครับ พามือใหม่ไปซื้อบ้านวันนี้ คุณอยู่กับโครงการภัสสร จตุโชติทางด่วนรามอินทราครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
มาครับ เดี๋ยวผมจะไปป้ายยาว่าทำไมโครงการนี้ถึงน่าสนใจ โครงการนี้ทำไมน่าซื้อ โครงการนี้มีดีอะไร มาเริ่มดูกันครับ ที่ตั้งโครงการจะอยู่ซอยหนองระแหง แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครครับ จำนวนยูนิตจะมี เก้าสิบเก้า ยูนิต ตรงนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีนะ หมายความว่านิติบุคคลจะดูแลลูกบ้านได้ทั่วถึงครับ พื้นที่โครงการ ยี่สิบสาม ไร่ครับ ที่ดินของบ้านก็จะประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของบ้าน สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ห่างไป สิบ กิโลเมตรครับ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร โรงพยาบาล บี แคร์ Medical Center สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร การเดินทางนะครับ ใกล้ๆก็จะมีทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ ทางด่วนจตุโชติ สาม กิโลเมตร รถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต แปดจุดหก กิโลเมตร สนามบินดอนเมือง สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรครับ จุดเด่นของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบ้านเดี่ยว Modern Neo Style บ้านก็จะสามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ครับ เพราะว่ามี สี่ ห้องนอนแล้วก็ สาม ที่จอดรถนะครับ รวมถึงมี Family Area ให้มาด้วย แล้วก็มีที่รองรับ อี วี Charger และระบบรักษาความปลอดภัยครับ Smart Home ครับ แบบบ้านก็จะมี สอง แบบครับ เราจะมาเริ่มกันที่แบบ เอ็น ไนน์ หรือว่า เอ็น เก้า พื้นที่ใช้สอยของแบบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรครับ ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา บ้านแบบนี้ก็จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ ตัวบ้านก็จะแบ่งสัดส่วนออกมาได้เป็นอย่างดีมากนะครับ แบบที่สองนะครับ เอ็น สิบ หรือว่า เอ็น สิบ นะครับ พื้นที่ใช้สอยแบบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ กับพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา เท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ใครจะเลือกแบบไหน แบบ เอ็น สิบ ก็จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถครับ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของบ้านก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ และถ้าใครสนใจจะต่อเติมบ้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่บ้านคล้ายๆกัน อันนี้นำมาเป็นแบบอย่างให้เป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านนะครับ แบบที่หนึ่งครับ ก็หลังคาโรงจอดรถแบบแขนค้ำนะครับ แบบนี้ก็จะช่วยนะครับประหยัดพื้นที่โรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ แถมไม่ทรุดตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากเป็นหลังคาแบบแขนค้ำที่ติดกับตัวบ้าน เดี๋ยวไปดูคุณโบ๊ทเขาอธิบายนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ของหมู่บ้านวิลาเลสพระรามสองเอกชัยครับ
อย่างหลังนี้เนี่ยจากที่ผมมองจากสายตาแล้วนะครับแล้วก็ดูจากหน้างานแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการใช้งานแบบที่ว่าใช้ไปแบบนานๆเลยไม่ต้องกลัวว่าหลังคาเนี่ยมันจะทรุดมันจะถล่มนะครับซึ่งในสองข้อนี้ที่เป็นโจทย์ของเราเนี่ยครับเราจึงออกแบบดีไซน์มาหนึ่งก็คือท่านเจ้าของบ้านต้องการให้น้ำเนี่ยตกบริเวณบ้านบางท่านนะครับคิดว่าน้ำเนี่ยนะครับเมื่อตกบริเวณบ้านแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้บ้านเนี่ยนะครับเงินทองไหลมาเทมาทีนี้ข้อดีของการทำแบบนี้นั่นก็คือเวลาใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยหลังคามักจะไม่รั่วเลยนะครับเพราะว่าการรั่วเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเกิดจากการทรุดตัวของหลังคานะครับถามว่าทรุดตัวยังไงอ่าถ้าคุณตั้งเสาใช่ไหมคุณก็เอาเสามาตั้งตรงนี้สมมุตินะขอบหลังคาตั้งตรงนี้เลย เมื่อหลังคาเนี่ยมันทรุดก็คือเกิดจากเสาที่วางที่พื้นเนี่ยพื้นมันทรุดเนาะ นะครับมันก็จะดึงเสาเสาก็จะดึงโครงโครงก็จะดึงแฟลชชิ่งที่ติดกับตัวบ้านน้ำก็รั่วอันนี้คือสาเหตุหลักๆของน้ำรั่วเลยส่วนซิลิโคนเสื่อมอะไรเสื่อมเนี่ยอันนี้ว่ากันไปตามอายุการใช้งานแต่ถ้าแบบนี้ หลังคาไม่ทรุดไง เพราะว่าหลังคาเนี่ยเขาใช้แขนค้ำยึดกับตัวบ้าน เมื่อยึดกับตัวบ้านแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปยึดกับผนังแบบแบบว่าไม่แข็งแรงนะ เรายึดกับเสาบ้านเลยคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือเสา ข้างล่างมีเสาเข็มด้วยนะ เรายึดกับเสาบ้านเลย พอยึดกับเสาบ้านเสร็จเนี่ยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเราใช้เพจในการยึดเนาะ แล้วก็ยิงเข้าไปเลย ตรงนี้จะมีความแข็งแรงของตัวเองอยู่แล้ว แล้วด้านล่างก็มีเสาเข็มอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็เช่นกัน ยึดกับเสาบ้านเหมือนกันนะ เมื่อยึดกับเสาบ้านแล้วเนี่ยก็คืออ่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนาะ อัตราในการยึดเกาะดีแน่นอนนะครับ แล้วน้ำหนักดีแน่นอนนะ อีกข้อหนึ่งก็คือหลังคาของเราเนี่ยนะครับ เมื่อมีการขึ้นไปยืนขึ้นไป service นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นอิฐมวลเบาเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่แข็งแรง แต่ถ้าเป็นเสาเนี่ยก็คือจะมีคอนกรีตเสริมเหล็กมันก็จะแข็งแรงกว่านะครับ โดยส่วนมากเราจะยึดกับเสานะครับ ขนาดหลังคาก็ส่วนมากก็จะตรงกับเสาบ้านอยู่ดีเนาะอ่ะประมาณนี้
มาดูไอเดียที่สองนะครับ ก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับ โครงสร้างแบบตั้งเสาแผงทำให้บริเวณหน้าบ้านของเราดูโดดเด่นและสวยงามนะครับ แถมลดเสียงเรื่องของฝนตกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้คุณโบ๊ทพาไปดูตัวอย่างนะครับ หมู่บ้านสลานสมุทรสงครามครับ
จังหวัดสมุทรสงครามนี้บอกให้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยมีหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วเราก็วิ่งนะครับจากกรุงเทพเลยนะครับ มาทำงานหลังคาอันนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ต้องบอกว่าอะไรที่มัน modern modern แบบนี้นะครับ ก็มีความเป็นจุดเด่นแล้วก็ต่างจากหลังอื่นคุณผู้ชม ซึ่งงานประเภทนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเอางานที่แบบหมู่บ้านในกรุงเทพนะครับมาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งงานตรงนี้เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงสไตล์แบบ modern เลยนะฮะ modern ก็คือการ slope ของหลังคาเนี่ยน้อย แล้วก็ทำการซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำด้านในตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝ้าระแนงนะครับ สังเกตงานฝ้าระแนงเราได้เลยว่างานฝ้าระแนงเนี่ยนะจะเป็นใช้ระแนงหน้าสามตัดขอบ ซึ่งจะเป็นผิวเรียบสีธรรมชาติ และเราก็มาทาสีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีที่เราใช้จะเป็นสี อันนี้น่าจะเป็นสีไม้สักนะครับนั่นจะเป็นเลขของ อาร์ สองเก้าสอง อันนี้ผมบอกรหัสให้เลย อาร์ สองเก้าสอง สี ที โอ เอ นะครับไปดูกันได้ถ้าใครชอบสีนี้นะครับ และต้องบอกว่าฝ้าระแนงข้างบนตรงนี้นะครับ จะทำการซ่อนรางน้ำนะครับ รางน้ำเนี่ย อันนี้คือท่อรางน้ำอืมท่อระบายรางน้ำ รางน้ำเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ด้านบน คุณสังเกตไหมที่เราต่อท่อมาเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ รางน้ำจะมีตลอดแนวเลย รางน้ำจะอยู่ระหว่างขอบของเหล็กสีดำกับไม้ระแนงที่เป็นสีน้ำตาลนะครับที่ผมอยากนำเสนอคือเสาแผง เสาแผงอันนี้ก็คือจะใช้เหล็กสี่คูณสี่นะครับ สี่คูณสี่ สองต้นข้างนอก แล้วก็นิ้วคูณนิ้ว ห้า เส้นข้างในนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะทำคานกลางด้วย คานกลางตรงนี้คุณผู้ชม จะทำให้เหล็กตรงนี้ เหล็กแปรตรงนี้มันจะเกิดความแข็งแรง เพราะว่าจะเชื่อมกับคานอันนี้ แล้วก็เชื่อมกับคานอันล่างนะครับ อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับเสาแผง ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม อีกนิดนึง คุณสังเกตนะว่าเราจะทำตีนหุ้มเสานะครับ แล้วก็ลงไปจากข้างล่างตรงนี้นะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าตีนหุ้มเสานะ ข้างล่างลงไปอีกนะครับ จะมีเสาเข็มนะครับ เสาเข็มจะอยู่ใต้ล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งจะใช้รับน้ำหนักเสาแผงตรงนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
และในแบบที่สามนะครับ ถ้าใครชื่นชอบการทำครัวแบบครัวไทยนะครับ ห้องครัวสไตล์ไทยแบบเปิดโล่งก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะมากๆกับการต่อเติมครัวด้านหลังบ้าน เนื่องจากโครงการมีพื้นที่รอบบ้านมาให้ทำให้เราสามารถระบายอากาศออกได้ทั้งสองฝั่ง ห้องครัวไทยมีหลายแบบหลายสไตล์ ยกตัวอย่างห้องครัวไทยสไตล์คลาสสิก อย่างหมู่บ้าน เอ คิว ชลบุรีบายพาสหลังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณโบ๊ทพาไปดูตัวอย่างนะครับ หมู่บ้าน เอ คิว เชติ ชลบุรีบายพาสที่จังหวัดชลบุรีหลังนี้ครับ
เราจะทำการก่อเคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะ ในราคาแพ็กเกจของเราจะอยู่ให้ จะมีความยาวนะครับ ให้ที่สามเมตรหกสิบ ลึกออกจากผนังมาประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนนะครับ สามเมตรหกสิบ นะครับ จะประกอบด้วยเตาแก๊ส หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ที่เตรียมอาหาร นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง จุด แล้วก็ซิงค์ล้างจานอยู่ที่ หนึ่ง จุดนะครับ แต่หลังนี้ท่านเจ้าของบ้านเขาเลือกที่จะเพิ่มที่เตรียมอาหารอีก หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยความยาวของเคาน์เตอร์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรนะครับ ยี่สิบ เซนนะครับ จะยาวมากๆนะครับ ซึ่งที่เตรียมอาหารตรงนี้นะครับ จะมีถึงเมตรแปดสิบ ในการ ทำที่เตรียมอาหารเยอะๆแบบนี้นะครับ คนที่ชอบทำอาหารนะ เช่น คุณเอาปลาตัวใหญ่ปลาแซลมอนมาวางปึ้งหางไม่เกินแน่นอนตัวใหญ่ คุณแล่ปลาตรงนี้ได้เลยนะครับ และเคาน์เตอร์ปูนตรงนี้ ไม่ว่ามันจะสกปรกเพียงใดนะครับ เลอะน้ำเลอะอะไรได้หมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเคาน์เตอร์จะมีปัญหา แข็งแรงมากๆ จะตำจะสับจะหั่นจะกระแทกจะโอ้โหอะไรได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง top ที่ใช้เนี่ยจะเป็น top แกรนิโตหรือใช้กระเบื้องพอร์ตเลนซึ่งเป็นกระเบื้องเนื้อแข็ง แล้วก็การเทหล่อเคาน์เตอร์เนี่ยเราเทแบบเขาเรียกว่าอะไรเทเข้าแบบตามหน้างานนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยซีเมนต์ที่เราใช้เทเนี่ยก็คือซีเมนต์พอร์ตเลนจะมีความแข็งแรงกว่าซีเมนต์อย่างอื่นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับพามือใหม่ไปซื้อบ้านวันนี้ที่หมู่บ้านภัสสร จตุโชติทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่มากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยห้องนอนเยอะ สองครับ อันนี้ตอบโจทย์สุดๆก็คือเรื่องของที่จอดรถที่เพียงพอนะครับผม และถ้าใครสนใจงานต่อเติมนะครับ อยากใช้บริการกับทางเรา สามารถแอดไลน์เข้ามาหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมครับ ปาร์ค สอแสงทองการช่างครับ สวัสดีครับ